อีพีสครั้งที่90วันที่7กุุภาพันธ์2559บทที่6บทสวดจุลชยปกรณะโมมีพุทธเตชสารัตนนตยธรรมิกาเตชัดประสิทธิประสิเทวานารายปรมเสุราสิทธิพมัจฉินทาจะจะตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจัสัพพมัจยะ ปสิทธิโพดิเตชยยะชยะธนิธณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยยะชยยะขคนรัตนละนิสัยนิหลายสเสนะเมรุราชพลรัดทีชยะชยยะคำพีระสงพีทาเคนทัชนาคีปีศาจจจพุตตะการีชยะชยะทุนนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุ่สถานมุขชาชยะชยะวรุณนัมุขาสัตราชยะชยะจำปาธนาระคุระกันทุกชยยะชยะทัตตะคนนัตตรงสู่กราชพุชงสีหพคาธีปาชยยะชยะวรุณนัมุขขยตาชิตาชิตจา เสนาเรปูนสุทธินดีชายยชายสุขาสุขาชีวีชายยะชยยรธนีตรีสตาศยาชายยชายธรณนีสานตินสตาชายยชายมังกราดดาบโอเคชายยชยบรุนยเกชายยชายระคศิษุรพุตุเตชายชายยพรเมรเมกนาชายยชยราชาธิราชชายชายยชายราชาธิราชชายชายปพระทวีสัพพงชายยชายอราหันตาปัจเจกพุทธสาวังชายยชายมหิสโรโรหรินเทวาชายยชยพรหมสรโคชายยชยนาคู วรุนโกบรุปโคเจตมารวิอินโซจะเวนัตเตโยจะกกเวโรวรุนปิอักขิวโยจะปัจจุบุกมารอตระโกอธาราสัมมาเทวาสิทธิตาปัสสิโยอิสิโนสาวกาสสะพัทยารมพุนเตชยยะธามโมตะสังโฆจตัสสะปัลโรทเถระเอเตนะเจเตชนะสุตีพุนเตเอเตนะพุตเตชนะ

อุทโทสมพันที่มณฑีปงหมตทายาทานขานามิชนเตโยปิพุทธัักริมโตยมาราเสร็่าปิโตประโยอุทโสยมปิที่มนปงหมตทายาทาพนักนามิโนชยันโตพุทธยามุนเลสัจจานันทวัตโนเอวังตะวังวิชโยหงหิจสุดสมังลปราิปันังกเสปะตาพิพุเคลีพิเศเกัพพุทธนาคราปรตโตภงมิตีสนะขันตังสมังคลัง สุภาพพัต่งสุทิตังสุขนสุมุสโตจะสุริยธรพระมัจเรสุขทักิณังกายะกัมมังวัจาะกัมมังทักิณังทักษิณังมโนกัมมังปณิเทเทปทักษิณาทักษิณานิทัตวารพันตุเตปสักิณีเตอัฏฐลัทธสุภิตาปุรณาพุทธศาสนอโรคาสุภตาหงทาสะสเปยยติภิสุนันตูพุทโตเยเทวอสุมิงธานีสิทธาติขายจิกาสตังตุโตสังตุสุภิตารักขันตุสัพพัตตานารักขันตุชนะศาสนาญากรรมปัตตานเตเตสังสเปยบรุนเต ตุมโนรถายุตตะการีเพราะสันตุวสังวาสวาลการคัจัตวาเตตังนิวาลันตุจะสมตากายาสุหังจิตตสุขรันตุยถาหังที่เจ็ดโดยสวดธรรมนิยมุัตสุปังเอเปมีสตังเอกังสังยัมพะควาสาวะที่ยังวิหารติเชตวันนี้อนายกปิทิกัสอารามีแตรละขบพะคะวาพิขูอามันเตสีพะคะโมติพัตติติเตพิขูพะคะวาปัจจุสุขวายทบโจะอุปปัฏาวาพิคะเวตฐานังนุปปัฏาวาจักตังทิจาวะสาธาตุ ธรรมะทีตตาธรรมะอมตาสเพสังขารานิจติตังตถาคตวพิสมุจติพิสมิติพิสมุจตวะพิสมิตวะจิติตเศสติป็ปิติปตาปิติวิวรติวิภัชติอุตตนิกรติสเพสังขารานิจติอุปัฏาวาภิคเวตตถาครังนุปัฏฐาวาตถาตังทิตาวัสาธาตุธรรมะที่ตตาธรรมะอมตาสเพสังขารตุาติตังตถาคตัวพิสมุจติพิสมีติพิสมุจตวะพิสมิตวะจิติตทเสติปนไดปติปตะปิติวิวรติวิภัชติอุตตนิกรติสเพสังข อุปาทาวาภิกเวตตาขัตตังอนุปทาวาขัตตังทิตาวสาตาตูธรรมะติตาธรรมะเดยมตาสเพธธรมานาตติตังตถาคตโตอภิสสพุจิติอภิสเมติอภิสสจิตวาอภิสเมตวะจิกิติเทเสติปิาปิติปัตตาปิติวิวรติวิภัชชิติอุตานิกรติสเพธธรมานาตติอิธมะโวจะพะขาวอัตมานาเตภิกขุพะขาวตัวอภิสสิตังเป็นตุนติ บทที่8บทสวดปฏิกรัตตาคัตถะตีตางนาวะเขมยันปฏิกันเถนะคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาถึงยะทาตีตามปะหินันตังอปัตตจจะนาคตังสิ่งใดเป็นดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นในคนเดมาไม่ถึงปัจจุันิตโยธรรมังตถาคตถาวิปัสสติอัตถังฮรังอสังคุปตังวิธามนุพุรเยผู้ไดเห็นธรรมเกิดขึ้นได้อย่าง ขึ Hoy, ality, ้นเฉพาะหน้าในอย่างเจ็บเจ็บมื่อเงี้ยเมื่อเพลย์คาปุ่นพ่อขูานในการชนนันไว้อาจเชว่วากิจะมาปรับปังโกชัดดามอร์ดันสเว่เพิ่งทำคว้าเพียรเสนต์ในวันนี้แหละแค่เราจะดูความตันในบอลพุ่งนะเฮินุมังคารันเตนะมหาเสในนั้นเมื่จนำเพราะว่าความผัดเพียนต่อมุจลราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีการละทลายเอวังวิหาริมาตาปิงฮอรตต์ มาตันเทต่างต่างเวพระเทกราโตเตสันโตอชิเตมณีพระมณีผู้ทรงผมย่มเย่อบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกิดขันทั้งวันนั้นคืนว่าผู้มีบาตีหนึ่งเจริญด้วยประการลักษณะนมูลที่เก้าบวชเดธรรมะสังเวกะปัจจเวคณะสเพสังคดานิตาสเพสังฆราตุกขาสเพธรรมานตะทุบวังชีวิตังทุบวังมรณังอวสังมายามริตพังมรณะปรโยญนานาเมชีวิตังชีวิตังเมนิตต่งมรณะเปริเมนิตตังวัตต์ อาหยังกายโยอาจรังอเปแตวิญญาโนชนโทอธิเสสติปัทวิงกริงครังอิวันดัตถังนิอานิจาวตาสังฆราอุปาทาวายทมิโนอุปชิตตวานิโรชันติเซสังบูปสมสุสขุสเพสตะสะเพสตา,สสตา,สสตามรันติจะมริงสูตรจะมริสเรเตเทวหังมริส,สามินัติเมเอตสาสังโส สังขารคลื่อร่างกายจิตใจเละรูปนาำมาทำทั้งหมดสิ้นที่เกิดเละเดไปสังขารเคลื่อนร่างกายจิตใจเละูปนามมาทำทั้งหมดสิ้นรจุทุกแดกเกิดเแลวก็เกระายไปมไหลสังปวงเทีที่เป็นสัขารละไม่ใชสังขารไม่ใช่ตัวไม่ตัมนทุวาเนของเราชีวิตเป็นของไม่ยังยืนความตายเป็นของยืนอะไรจะพูนตายประแท้ชีวิตของเรามีความตายเป็สุดชีวิตของเราเป็นของเที่ยงความตายของเราเป็นของเที่ยงคนที่แต่เวยร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้มาในขั้นปดจจัวิญญาณในกระทิ้งสิ่ามรกจะนับท้ายที่า ท่านเกิดขึ้นแล้วจะนำไปความเข้าไปสงบระงับสงสารท่านหลายปุโรหิตยิ่งสถานร้ายทั้งพวงที่ตายอยู่ที่ตายแล้วและกำลังจะตายเราก็จะตายตามือกันความสงสัยในความตายนี้จะไม่มีแกแล้วเราบอกที่สิบอดส่วนไม่ตายอย่างเกจจิอย่างเกจจิโกศลังกามังสเปหิปเทหิเกตังปุญยนโนนโมตุสันตุคุณตูจีเทวาสุนีขันธ์เนธิตาติขายิคตาสังตุสุขตาสังตุสุขตาปุริตุมาตายไปตายสุขตาหองตูทุกขาปุริตุมาสัพเพยจิติกาสุขตาหองตูทุกขาปุริตุสัพเพยจิติกา สุกตานตุขาพทิตุสเพอจารยทปัญญาสุกตานุตรุขาพทิตุสเพักขตาสุกตาหุตรุกขาพธิตูสเพเสวาสุกตาหุตุขา,ตาพธิต,ต,ตสเพสามารถตินังสัมิตโบทที่สิบเอทสวดปุชารมทวดะโมพยสัตโตกติมาเยสิวกวะโมสัตโตกติมาเยสิวกวะโมยสตูกมายิวบทที่สองปฏีฐานาคาถา ญาติตาสันติวิหารบนีทูเปเรโพธิคเรตหิตหิตาธมะเทนะคนวิชาสศูทิงโกรนเตทะวิหารมัเลเททะกชมักาบุกาภิบูารามิกาธนาปฏิอุปสกาธามาทีสานินิมาจิสลาสปานิผตาสุตเงเตลาผู้ชาเยปีจะอัตถังสัวังเสชตาอัตภปปปัติการนิยานิการธรรมะวรรปฏิเตะเพปิทุกขกรตุสังสัตาตุเตสตังธรรมธรรมสาราจปุกลาสังโฆหงตุสมักหัวหัตตาจัต ปัจจุบมะธังมีอริย์ปวเวเตสปสันนาหงตุสเปปีปารโนพุทธศาสนีสัมมาทลังปริชันโตเกลติวโพสตุวทิภวญาสัตตนาสัมมิทานิตุมมท่นิงมาตาปิตาจารชันนิจานักขัติปุตตะเอวังธรรมีนะราชานุปชานักขันตุสุปตาบทที่สามเทวตาอุโยชนาคา तुख पत्ता जिन तुख आज पत्ता जिन फैया सोख पत्ता जिन सोफा हो तो ते पेनो ए तावत आ चमी संपता बुद संपता सफे ते वन मोह तो सप सम्पति ते आथा नन तंतु सत्ता या सेरा न तो सुपता पावन अवृता हो तो खत तो ते बता ता बोती चीज म कला रहा कोन तो सफा सम करा रख तो सुपते बता सका वि ता भावना शक्ति हो तो इंद्र हो तो सफा सम करा संखान भावना सोती हो तो इंद्र สเปืพุทธาปลัปตาปเจกนาจะยัพลังอรหันตนาจเตชะนกมตาวิสุปสเปุทธาปลปตาปเจกนาจะยัพลังอรหันตนาจเตชนมติสุสเปพุทาลัปตาปเจกนัจะยังพลังอรหันตนาจเตชนมาิสุสเปพุาปลัปตาปเจกนัจะยังพลังอรหันตนาจเตชนัันมาิสุสเปืพุทธาปลปตาปเจกนาจะยังพลังอรหันตนาจเตชะนมติสุสเปอุทาลปตา พระเจ้ากนติย์พลังอรหันตานเติช่นขันมัานิสุโสสเปยุทธลปฐตาประเจกมตริยพลังอรหันตานัตเติชนัันมัตตานิสุโสสเปยุทธาบลปตาปรเจยพลังอรหันนะเตช่นานโดยอำนาจแห่งุกสนที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยพระธนีข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศบัตไปพระกกุศลเดชใพระนาราเรกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรณาลัยก็อานิสงสมควรกุศลนี้จะ ขอให้แค่ขาดปลอดภัยจากทุกสูงโรคภัยอันตรายใดๆทั้งปวงขอให้มีเหรียญมาได้จิตผลุนองเปอดโชบปิดลาบเปิดดวงปอดวาสนาคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่พระเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นอย่างในพระธรรมคองสอนในองค์สมเด็จสมมาทิเจ้าดำรงอยู่ในความมีงานตลอดกาลในทางขอเทพเทวราชหลายพูดอมุทนาสัตวการทุกบทนี้โวประสิิทธ์ประสานน้อมส่วนภาพเห็นมงคลเป็นสุวัตถุมงคลพระพิตายจ้าสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตจะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนไปด้วยพระทันพระเทวานุภาพและด้วทันพระอนุสิทธิ์อนุโยชนให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองและผู้ระชาทุะการด้วยเทอญ